สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเลาะยานนาวานะครับวันนี้ก็เป็น อี พี แรกของผมเลยนะครับที่ผมจะให้พี่น้องทุกคนที่รอติดตามผมอยู่ผมบอกให้เลยว่าวันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศของวันแรกที่ผมได้เดินออกมาจากเรือนจำนะครับเดินออกมาจากเรือนจำเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างและผมมีความตั้งใจตั้งแต่ตอนอยู่ข้างในแล้วว่าออกมาเนี่ยผมจะทำ YouTube เลยนะผมก็เลยตั้งใจว่าผมออกมาวันแรกเนี่ยผมก้าวขาออกมาผมจะทำเลยวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องทุกคนไปดูบรรยากาศของวันนั้นกันว่าเป็นยังไงและจะมีเหตุการณ์อะไรที่ผมเนี่ย ไม่คาดคิดเกิดขึ้นใครจะมารับผมบ้างคอยดูกันเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมบอกให้เลยว่าทุกคนกำลังรอคอยแล้วไม่อยากพูดมากวันนี้เราไปชมกันเลยไปเลยไป อ้าวป๋าสวัสดี
อ่าสวัสดี
อ่าเป็นไงมั่งไม่ได้เจอลูกกันตั้งนาน สบายดีนะ
อ่าสบายดีลูก สบายดีสบายดี
โอเคโอ้ยเป็นไงขาวไหมเดี๋ยวนี้
ครับ
ขาวนี่อะไรหัวหรืออะไร
นะ
หัวใช่ไหมที่ขาวอ่ะโอเคนะผมมีความสุขนะที่ได้เจอป๋าในวันนี้บอกให้เลยว่า อีกไม่นานเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไปเลยใช้คำนี้เลยไปเลยดีกว่านี่ พ่อผมนะมารับผมไม่มีใครเลยที่จะคอยดูแลผมนอกจากเขาคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกันก่อนป๋าเดี๋ยวมานะ
ไปลูก
รอแป๊บนึงโอ้โหใจหายกอดทีกอดที
ไปไป
โอ้โหใจหายเลยเป็นไงไปเราไปดูเพื่อนกันต่อเลย let's go อ่ะมาแล้วเจอแล้วเจอองุ่นแล้วเจอองุ่นแล้ว เอ้าพี่สวัสดีแม่สวัสดีครับ แม่ พี่ผมขอความรู้สึกของพี่ก่อนเลยไว้วันนี้มีความรู้สึกยังไงที่ได้ออกมาวันแรกเนี่ยเป็นไง
รู้สึกเหมือนมันมันโล่งอ่ะ มันโล่งมันสบายใจ
มันโล่งนี่และวันนี้ได้เจอแม่แล้วนะ
พูดมันตื้นตันอ่ะ ก็ดีใจมาก
พี่อยากจะบอกอะไรกับแม่พูดให้ซึ้งอย่าน้ำตาไหลเอาดีๆ
คุณแม่มากที่เลี้ยงดูลูกผมมาแล้วก็ ต่อไปผมจะเป็นคนดีแล้วก็จะทดแทนบุญคุณ แม่จนถึงที่สุดครับ
โอเคนะนี่ หนึ่งในที่เราเคยเอาง่ายๆเลยดีกว่าที่เราเคยผ่าน สิ่งเลวร้ายกันมาดีกว่านะแล้วบอกให้เลยว่า เขาเคยคุยกับผมไว้ผมดูดวงให้แล้วเลยดีกว่าผมดูดวงให้เขาแล้วผมบอกว่าต้องอยู่กับแม่ แค่นี้โอเคไปต่อไปเราเจออีกแล้วเราเจออีกแล้วมาตามมาเลยนี่เรามาเจอเพื่อนรักเลยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีต้อมแม่สวัสดีครับนี่ต้อมเพื่อนรักผมเลย ความรู้สึกแรกของวันนี้เลย ที่ต้อมออกมาเป็นไงเพื่อน
โคตรดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าน้ำตาไหลน้ำตาจะไหลแล้วเอาเลยเต็มที่เพื่อน
โคตรดีใจเพราะว่า อิสรภาพอีกครั้งอ่ะ มันเป็นอะไรที่สวยงามอ่ะ
สวยงามนะ บอกให้ว่าเพื่อนเคยรับปากอะไรไว้ อย่าไปทำอีกนะอยู่กับแม่มีความสุขไหม
พอ พอกันทีเพื่อน
ตอนนี้ได้เจอแม่มีความสุขไหม
มีความสุขดิ
มีความสุขนะอยากจะบอกอะไรแม่บอกผ่านกล้องไปเลย
อยากบอกว่ารักแม่ที่สุดรักอาที่สุดขอบคุณทุกอย่างที่ดูแลมาตลอด
โอเคเห็นว่าบอกแล้วว่าอย่าน้ำตาไหลยังไงกอดทีเพื่อนรัก โอเคนะไปเราไปกันต่อเลยเฮ้ยตามมาเลยเจอไอ้หน่อยแล้วไอ้หน่อยมันออกมาแล้วไอ้หน่อยมันออกมาแล้ว สวัสดีหน่อย
เฮ้ยโอ้โห
ว่าไง โอ้ยไม่เป็นไรสวัสดีหน่อยหน่อยใครมารับเหรอมีใครมารับเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้วยกันเดี๋ยวรอกลับด้วยกันพร้อมกันครับผม
เรากลับด้วยกันนะมีความรู้สึกไงที่ออกมาสูดอากาศที่แบบแป้งบริสุทธิ์มากเลย
ตื่นเต้นมากเลยครับผมตื่นเต้นมาก
บอกเลย ตื่นเต้นป่ะตื่นเต้นไหนเต้นดิไหนลองดิ ไม่ธรรมดานี่หว่ายังได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ออกไปรอบนี้ไว้เจอกันโอเคนะ
ครับผมครับผม นี่
แม่ขายของเลยขายของเลย
ไม่แจกโอ
นี่นี่
้
นี่จะทำ ยูทูบ อยู่ว่าไงอ่ะอย่าลืมนะ
เอาเลยนี่ นี่แจกแจก
นี่บอกให้เลยว่ากะปิกุ้งนะกะปิกุ้งของจ่าแบนของดีนะ
ไปแล้ววะ
นี่บอกเลยว่าไม่ใช่สปอนเซอร์เข้านะเขาเดินมาแจกนะเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาให้เขาเดินมาแจกเฉยๆ
แจกฟรีนะครับผม ฟรีนะ ดูดิ
นะโอเคไปไปต่อเลย อ่ะมาตามมาเลย นี่เรามาเจอคิวแล้วเจอคิวแล้ว
ไอ้เคลงมาให้ไหมเค
คิวเฮ้ยว่าไงสวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดี คิวเป็นไงวันนี้ได้สูตรความบริสุทธิ์แบบว่าของอิสรภาพเรามีความรู้สึกไงเดี๋ยวบอกให้เลย
นึกมาเยอะแยะเลย แต่พูดไม่ถูก
ทำไมอ่ะ
มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหนลองเต้นให้ดูก่อนลองเต้นลองโยกอ๋อน่น่น่แหมไม่ธรรมดาเหมือนกันเอาเป็นว่าอยากจะบอกอะไรกับเจ๊บ้างตอนนี้พูดเลย
กลัวด้วย นี่คือนางฟ้า
อ่า
พี่สาวคนนี้คือนางฟ้าเป็นทุกอย่างเลย ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ แต่ก็ เดี๋ยวพูดมาก
นี่คือนางฟ้าในใจของ อี คิว นะให้เพื่อนๆที่ดูอยู่ถ้าเกิดใครชอบติดตามได้ถ้าไม่ติดตามไม่เป็นไรไม่ได้ห้ามเข้าใจว่าแต่วันนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกไปอ่ะมาเรามาเจออีกคนละเรามาเจออีกคนละบอยสวัสดีครับแม่สวัสดีบอยบอยบางอยากจะรู้เนี่ยความรู้สึกแรกที่บอยออกมาเนี่ยที่ได้สูดอากาศแบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ก็ดีใจเลยบางไม่เจอแม่สิบหกปีแล้ว
สิบหกปีโหพอกันเลยของบางสิบเจ็ดปีกว่าไม่เป็นไรเราออกมาแล้วเราอยากจะบอกอะไรกับแม่ในวันนี้พูดเลยน้อง
รักแม่ที่สุดเลยครับตั้งแต่ติดมาแม่ไม่เคยทิ้งเลยบาง
ไม่เคยทิ้งเลยนะ
ครับผม
อ่าโอเคอยากจะบอกอะไรแม่อยากจะกอดเต็มที่เลยบอย
รักแม่ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเราบอกแล้วว่าเราออกมาเราอยากจะเป็นคนดีแต่ขอให้สังคมยอมรับพวกเราบ้างเอาแค่นี้แหละไปมีอีกไปส้มโอส้มโอมาจากพิจิตร
รักแม่ครับ ครับบางบางเอา
อ่ะโอเคนี่นะของขวัญจากที่บ้านบอยจากพิจิตรเลยถ้าเกิดว่าเขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครรับส้มโอไปวันนี้ รางวัลที่หนึ่งมันรอเราอยู่กันข้างหน้าหยิบเลยรางวัลที่หนึ่งมาแล้วอีกสองวันเพื่อนมาแจกเลยมา โอเคลูกแรกมาโอเคนะขอโทษ โอเคพี่ขอโทษที นี่เขาบอกรางวัลที่หนึ่งของพวกเราเอามา
ชายเพิ่งจะออกจากบ้าน
ครับโอเค อยากได้รางวัลที่หนึ่งใช่ป่ะใช่ป่ะ โอเคเราไปต่อเลยฝั่งนู้นมีอีก ไปจากพิจิตรเขาบอกว่า ถ้าใครรับไปหนึ่งอันเออหนึ่งลูกหนึ่งลูกถ้าใครรับไปหนึ่งลูกบอกเลยว่าแล้วสดขายเลยอะรางวัลที่หนึ่งแม่งรอเราอยู่ข้างหน้าเว้ยเอาเว้ยพี่ เอาไปนี่ เอาไป จัดไปดิจัดไปดิ รออะไรอะจัดไปดิ อ่าพี่ตี้เอา โอเค ฮะอยากได้เอาเร็วจะเอารางวัลที่หนึ่งใช่ป่ะโอเค ไม่ธรรมดาโอเคไปหนู นี่มานี่เลยนี่เด็กพิจิตรอย่างชัดเจน นี่เด็กพิจิตร พี่จะให้พิจิตรแม่งก็เป็นไปไม่ได้พิจิตรบอกว่าป้ายหน้าก่อนเลยเพื่อน เหนื่อยเหมือนกันเว้ย ถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้ทำคลิปด้วยนี่ดูเลยมาทั้งแม่มาทั้งลูก โอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งสิบเจ็ดปีไม่ได้เจอนานมือสั่นเลยโทรศัพท์มือสั่นเลยดูดิไม่ได้เจอนานไงโทรศัพท์สิบเจ็ดปี ลูกแม่พี่พี่พี่สาวนะโอเคนะคิดถึงหายหายหายคิดถึงยัง หายคิดถึงยัง หายคิดถึงยังหายคิดถึงจะขอพันหนึ่งโอเคป่ะ เดี๋ยวให้ ไม่ตุ๊กตาโดเรมอนอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย ฮะ โอเคเดี๋ยวทำคลิปก่อนเดี๋ยวโทรไปรอแป๊บหนึ่งโอเคนะเลิฟป่ะ ทำท่านี้ก่อนทำท่านี้ก่อนเร็วๆในกล้องเร็ว เร็ว แม่ทำท่านี้ก่อน แม่โอเคน่ารักนะ โอเคเดี๋ยวเจอกัน
มึงมึงมึงไหวป่ะเพื่อน
ไป
โอเค
หนึ่งสอง
แก
อ่ะโอเคสรุปแล้วทุกคนก็ออกมาจากที่เรือนจำกันหมดแล้วตอนนี้อิสรภาพของพวกเราแม่งเต็มไปหมดแล้วนะหลายๆคนกลับไปถึงบ้านแล้วหลายๆคนก็ยังรอญาติอยู่นะเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านบ้างดีกว่าเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าที่บ้านเป็นไงมั่งรอกันแล้วในรถรอจะหน้าเมื่อยไปหมดแล้วโอเคไป let's go อ่าแล้วที่จะต้องกลับมาถึงรถมั่งแล้วนะโอ้โหอยู่ข้างนอกเหงื่อแม่งท่วมเลย ตอนนี้ป๋ารอจนเหงื่อแห้งเลยดีกว่าใช้คำว่าเหงื่อแห้งมาเลยดีกว่า นะวันนี้ คุยกันแล้วอยากจะไปกินเนื้อแบบว่าเจ๋งๆไปเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนไปกินกับเราเลยดีกว่าเขาบอกแล้วว่า คนเคยคุกคุกในนะที่นี้ตอนนี้มันเป็นคุกกี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะไปกินกัน บอกเลยว่าไม่ใช่คุกที่เราเคยอยู่โอเค บาย อ๋อตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วเมื่อกี้นั่งรถมาเพลียที่หายเลยอ้วกไปสองรอบไม่ได้เจอรถนานเวียนหัวเลยนะเดี๋ยววันนี้อยากจะรู้ไหมว่าอาหารมื้อแรกที่จะกินกับครอบครัวเป็นอะไร เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลย อ่ะก็ถึงเวลาแล้วที่กลับมาต้องมากินข้าวกับที่บ้าน นานแล้วที่เราไม่ได้เจอกันกี่ปี
อืม สิบเจ็ดปีกว่า
สิบเจ็ดปีเลยเหรอ
สิบเจ็ดปี
ตั้งแต่ผมดำเลยนะแต่เดี๋ยวนี้เป็นไง
<laughs> งอกแล้ว
ขาวไม่หมดแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หน้าใช่ไหมที่ขาวอ่าโอเคนี่มื้อแรกที่ออกมาที่แบบมีความสุขที่สุดเลยนี่เนื้อย่าง
ผมผม
เนื้อย่างไม่ใช่ว่าตัวเองจะกินต้องให้ป๋ากินก่อนถ้ามีพิษมีภัยป๋าก็ต้องรับไปก่อนไงอ่ะโอเคเป็นไงรสชาติ
อืมขอบใจมากแล้ว
เป็นไงนิ้วนิ้วเป็นไง สุดยอดเป็นไงนี่เยี่ยมมากเนี่ยความสุขของผมที่ผมจะออกมาแล้วก็มาเจอกัน
เยี่ยมมาก
นะแล้วเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ผมบอกให้เลยว่าตอนนี้ไม่มีอะไรมีความสุขเท่าครอบครัวเราแล้ว และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมอยากกินที่สุดนี่ไง เนื้อย่างนี่ติดมันด้วยโอ้โห ข้างในแม่งมีแต่เศษเนื้อโอ้โหกว่าจะได้เจอแบบนี้ โอเคนะและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกดติดตามด้วย ตามนี้เลยแนะนำมาเลยว่าอยากจะให้ทำอะไรไปที่ไหนบอกมาคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะไปหาใครที่ไหน โอเคนะนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ของผมผมบอกให้เลยว่ามันเป็นการเปิดตัวของผมเป็นการก้าวสู่โลกกว้างของผมอย่างแท้จริงเลย ที่มีพ่อไปรับนะครับแล้วก็มี เพื่อนๆที่ได้เดินออกมาร่วมทางชีวิตใหม่หลายๆคน และอีกอย่างหนึ่งผมบอกให้เลยว่ามันเป็น ก้าวแรกของผมที่ผมเริ่มทำเกี่ยวกับเรื่อง YouTube และลงคลิปอย่างนี้ครับผมจะทำให้เพื่อนไป ติดตามผมดูไปเรื่อยๆขอให้เพื่อนทุกคนนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมบอกให้เลยว่าจะไม่พลาดทุกคลิปของผมและครั้งหน้าผมจะไปหาใคร เตรียมดูกันได้เลยผมจะไปที่ไหน เมื่อไหร่ยังไงจังหวัดไหนและจะพาไปกินอะไรผมบอกให้ว่ารอกันคลิปหน้าเลยคลิปนี้ ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทว่ะ สองจำไว้อย่าพลาดสุราของดองหรือของมึนเมา สามพวกไพ่ไฮโลรวมทั้งถั่วโปและเม็ดลูกเต๋าอะ